รถยก 40 คันจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลออกปฏิบัติเปิดเส้นทางการจราจรเมืองหาดใหญ่ เคลื่อนย้ายรถเก็บ 3 จุดคาดเสร็จภายใน 3 วัน วันนี้ 3 ธันวาคม 2568 เวลา 15:30 น.พลตำรวจตรีวราเวชชาภินันท์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ระดมรถยกจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลจำนวน 40 คันที่พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติส่งมา เพื่อช่วยในภารกิจจัดระเบียบการจราจรเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลังประสบอุทกภัยน้ำท่วมหาดใหญ่โดยกำหนดจุดปฏิบัติการเข้ายกรถเปิดเส้นทางการจราจร และเริ่มดำเนินการยกรถที่กีดขวางพ้นเส้นทางการจราจรแล้ว สำหรับวันนี้รถยกจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลเข้าเคลียร์พื้นที่เคลื่อนย้ายรถบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่ เชื่อมต่อพื้นที่หาดใหญ่ ในซึ่งมีรถจอดกีดขวางจำนวนมากโดยรถที่ทำการเคลื่อนย้ายจากจุดนี้ จะนำไปจอดเก็บรักษาที่ลานตรงข้ามโรงแรมหรรษาฝั่งซอยรัตนอุดถนนราชอุทิศ หรือเขต 8 ซึ่งรองรับ 200 คัน สำหรับรถที่จอดขวางย่านโรงปูนและในตัวเมืองหาดใหญ่ชั้นในจะนำไปเก็บไว้ที่สนามกีฬากลางจิรนคร ซึ่งรองรับ 100 คันส่วนรถที่จอดกระจายในจุดอื่นๆตำรวจจะใช้รถยกนำไปจอดเก็บรักษาที่ลานจอดรถที่ทำการตำรวจภูธรภาค 9 ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่ซึ่งรองรับ 2,000 คัน อย่างไรก็ตามคาดการณ์ว่าจะดำเนินการเคลื่อนย้ายรถกีดขวาง เพื่อเปิดการจราจรในเมืองหาดใหญ่ให้แล้วเสร็จภายใน 3 วันโดยจัดเก็บรถในสถานที่ 3 แห่งคือสนามกีฬากลางจิรนครลานตรงข้ามโรงแรมหรรษาฝั่งซอยรัตนอุดถนนราชอุทิศหรือเขต 8 และลานจอดรถตำรวจภูธรภาค 9 จากนั้นตำรวจจะจัดเก็บข้อมูลเลขทะเบียนในฐานข้อมูลเปิดให้ประชาชนผู้ที่เป็นเจ้าของรถหรือผู้ครอบครองรถสามารถสแกน QR Code เพื่อค้นหารถของตนเองได้